ก็กราบสวัสดีพี่น้องชาว Roblox สายฟรีกันทุกคนด้วยนะครับผมก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับสำหรับของฟรีวันนี้ที่เราจะพาไปตามหากันนั่นก็คือ แปด bit Red X อันนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งของชิ้นนี้เนี่ยแจกทั้งหมด สองพัน ชิ้นนะครับ แล้วตอนนี้ก็ออกไปไม่ถึง ร้อย ชิ้นเลยนะครับผม ซึ่ง map ที่เราต้องมาเล่นกันในวันนี้ก็คือ map Free Limited One Finish map นี้นี่เองนะครับผม ส่วนตัวเกมจะเป็นยังไงเดี๋ยวผมขอตัดภาพเข้าไปอยู่ในเกมเลยนะครับผม ก็หลังจากที่เราเข้ามาอยู่ในเกมแล้วครับผม หน้าตาเกมก็จะประมาณนี้ครับ เขาให้เราเดินขึ้นไปเรื่อยๆครับจนถึงข้างบนสุด แล้วมันจะมีประตูเราก็จะได้หนึ่งแต้มนะครับผม ส่วนพวกของช่วยเนี่ยก็ตามนี้เลยครับ ก็เสีย Robux อะไร ซึ่งของฟรีก็มีนะครับ แต่เราต้องไปกดไลค์กลุ่มเขาก่อนนะครับผม เราถึงจะได้มารับตรงนี้ได้นะครับผม ส่วนหน้าตาเกมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เขาจะมีสีกำหนดให้เรา เราก็ต้องเดินตามสีที่เขาให้มานะครับผม อย่างเนี้ยสีส้มนะครับ อ่า เราก็เดินไปครับ เราก็ต้องหยุดตรงสีส้มนะครับ ก่อนเวลาจะหมด ถ้าเวลาหมดแล้วเราเหยียบไม่ตรงสีเนี่ย เราก็จะร่วงไปข้างล่างนะครับผม วิธีการเล่นก็ง่ายๆประมาณนี้ครับผม แต่ที่มันจะยากครับ เพราะข้างบนเนี่ยครับ พอเราใกล้ถึงเส้นชัยเนี่ยจะมีคนคอยก่อกวนเราครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยมาเล่นตอนกลางคืนดึกๆเนี่ยมันจะไม่มีคนกวนเราเท่าไหร่ครับ แต่อันเนี้ยมันผมไม่รู้ว่าเด็กนักเรียนก็ยังไม่เลิกนะตอนผมอัดคลิปเนี่ยทำไมมีแต่คนมาคอยดักอยู่ตลอดเลย ถ้าเราใกล้ถึงแล้วเนี่ยเราพยายามมองข้างบนด้วยนะครับผม บางทีบางบางคนเขาอาจมาดักเราด้วยนะครับ เนี่ยครับ อย่างนี้ผมใกล้ถึงแล้วนะ ผมก็จะมองข้างบนก่อน บางทีก็มีคนดักยิงเราอย่างเงี้ยครับ ถึงไหม เราจะถึงไหม ดักอันนี้เราก็จะวิ่งทีเดียวเลยนะ ไป ไป ถึงไหม ถึงไหมครับ กระโดดหลบ เออ เนี่ยครับ มันเป็นอย่างนี้ครับน้องๆ สำหรับน้องๆคนไหนที่ขึ้นมาได้แล้วเนี่ย มันก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ไอวินที่เราเก็บกันได้มาเนี่ย เราก็สามารถมาแลกของตรงนี้ได้เลยนะครับผม ส่วนที่ของที่เราจะแลกที่เรามาแนะนำเนี่ยครับ ก็คือต้องเก็บให้ได้ สามสิบห้า รอบนะครับผม ก็คือ สามสิบห้า วินนั่นเองนะครับผม ใครที่ครบแล้วเนี่ยก็อย่ามาลืมแลกกันนะครับผม ซึ่งของมันก็ค่อนข้างสวยเลยนะครับผม นี่ สุดเท่ เอาละครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับผม สำหรับคนที่อยากได้ของเนี่ยก็อย่าลืมเข้ามาเล่นกันนะครับผม เป็นกิจกรรมง่ายๆนะครับ ถ้าไม่มีคนมากวนเนี่ย แป๊บเดียวเลย ผมว่าแป๊บเดียวเสร็จ แต่นี้มันมีพวกหัวขวดมากวนไง ผมตั้งชื่อเลยพวกหัวขวด ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และ อี พี หน้าผมจะไปทำอะไรตอนนั้นก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ทุกคน